พี อี อาร์ เอส อี เอส เพอร์เซส ปล่อยเพลงรัก อย่าฝืน โอเวอร์ เรียกน้ำตาส่งท้ายปี หลังจากฟาด performance สุดโหดในเพลง บี โอ ดี วาย จี ยู เอ อาร์ ดี กันไปแล้ว ห้า หนุ่ม พี อี อาร์ เอส อี เอส ก็ได้เวลาทบทวนเรื่องราวความรัก ความสัมพันธ์และความผิดหวังที่ต้องการจะย้อนกลับไปแก้ไอขอดี ได้โปรดเลยอย่าฝืนถ้าเราไปกันไม่ไหวให้มันจบตรงนี้คงดีกว่าต้องกล้ำกลืนใช่ไหม ถ้าหากจะต้องร้องปล่อยให้น้ำตาไหลไปไม่รู้ว่าจะฝืนทำไมถ้าตอนสุดท้ายต้องไปอยู่ดี ท่อนฮุกบาดใจจากเพลง อย่าฝืน โอเวอร์ เพลงรักอกหักซิงเกิลที่สองในอัลบั้ม เอ แอล ที อี อาร์ แอล เอ เอ็น ดี ของวง พี อี อาร์ เอส อี เอส จากค่ายกีเนสถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่เดินทางมาถึงทางตัน เมื่อคนสองคนต่างฝืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้ว่า สุดท้ายจะต้องจบลงด้วยการเลิกรา โดยได้ตูนทรีแมนดาว ทรีแมนดาว มาแต่งเนื้อร้องและทำนองถ่ายทอดความเจ็บปวดผ่าน แนวเพลงป๊อปร็อกผสานกับเสียงร้องของ พี อี อาร์ เอส อี เอส ที่สื่ออารมณ์ความรู้สึกของเพลง เข้าถึงอารมณ์ของผู้ฟังเรียกว่าทำเอาอินโสจนน้ำตาไหลไปตามๆกัน สำหรับ เอ็ม วี เพลง อย่าฝืน โอเวอร์ ได้เนนรันแรปเปอร์วง พี อี อาร์ เอส อี เอส มารับบทเป็นพระเอกชายหนุ่มที่ย้อนเวลากลับไปแก้ไขความผิดพลาดในอดีตกับคนรัก รับบทโดยเจนรมิดา แม้เขาจะพยายามแก้ไขกี่ครั้งสุดท้ายก็ต้องเผชิญกับคำถามที่ว่าเขาควรฝืนเดินหน้าต่อหรือยอมรับความจริงที่เจ็บปวดสำหรับเนนรันบทบาทนี้เป็นอีกหนึ่งความท้าทาย โดยเฉพาะในซีนที่ต้องถ่ายทอดความรู้สึกกดดัน สับสนและแตกสลาย ซึ่งเป็นซีนอารมณ์ที่เนต้องร้องไห้จริง เพื่อส่งความรู้สึกของเพลงให้เข้าถึงผู้ชม และอีกหนึ่งความพิเศษใน เอ็ม วี นี้คือการใช้เทคนิคทางภาพ ที่ในซีนร้องรวมปลั๊กกี้ธรากรจะต้องร้องเพลงแบบย้อนหลังโดยเรียงคำจากหลังไปหน้า ก่อนนำภาพมา reverse เพื่อทำให้เห็นเรื่องราวของการย้อนเวลา และความสมจริงในการถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้ ซึ่งได้ผู้กำกับภาพสวยจีนปราดโรจนศิลป์วิไลมาสร้างบรรยากาศให้ดำดิ่งลงไปอีก อย่าฝืน โอเวอร์ ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สะท้อนความเป็นจริง ของความรักในมุมมองที่โตขึ้น และเนื้อหาเพลงนี้อาจตรงกับชีวิตของใครหลายคนรับชม เอ็ม วี เพลง อย่าฝืน โอเวอร์ ได้ที่ YouTube จี เอ็น เอส ขีดล่าง Official ทางลิงก์ ยูทูบ ดอท บี อี สแลช เก้า โอ จี เอฟ เอ็ม สิบหก เอ็น แอล เอส จี และติดตามข่าวสารของ พี อี อาร์ เอส อี เอส ได้ทางโซเชียลมีเดีย พี อี อาร์ เอส อี เอส และ Genius ทุกแพลตฟอร์ม เดบิวต์กันแล้วสำหรับบอยกรุ๊ปหน้าใหม่ของวงการ T-Pop สำหรับวง พี อี อาร์ เอส อี เอส เพอร์เซส จากค่าย Genius ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy พวกเขาเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่าย โดยมีสมาชิก ห้า คนจังวิกร เนนรัน กริติน กริติน ปาล์มธีรวิทย์ และน้องเล็กปลักกี้ธรากร โดยเปิดตัวเดบิวต์ด้วยซิงเกิล My Time และมี debut stage ที่ลานบล็อกไอสยามสแควร์ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ชื่อวง พี อี อาร์ เอส อี เอส เพอร์เซส หรือไททัน พี อี อาร์ เอส อี เอส มาจากชื่อเทพเจ้ากรีก เป็นเทพแห่งการทำลายล้าง เหมือนกับการเปลี่ยนผ่านทำลายกำแพงช่วงเวลาเก่า และเริ่มต้นใหม่